สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ ไม้นี้มาลุ้นกันจ้ะมา เปิดมาสี่แต้ม โอ้โหหกเข้าศูนย์ยังไง แต้มเดียว อ้าว banker บอร์ดค่ะ ของเราแต้มเดียวนะคะ ชนะไปนะคะ ไม้นี้บวกเต็มไปอีกสามร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนนะ เรามาเจอกันกับเกมบาคาร่านะคะ ทุกคนค่ะอ่ะวันนี้เราก็จะมาแทงตามสูตรบาคาร่านะคะ ทุกคนนะ เป็นสูตร เอ ไอ นะคะ ทุกคนนะอ่ะมันมีหลายห้องหลายค่ายให้เลือกเล่นเลือกตามเลยนะคะ ทุกคนนะ ก่อนที่เราจะแทงตามนะคะ ให้ดูเลขห้องนะคะ เราก็เอ่อรหัสห้องสูตรด้วยนะคะ ว่าตรงกันไหมเราก็มาดูตรง roadmap ด้วยนะคะ ถ้า roadmap แสดงเท่ากันแสดงว่าสูตรมาแล้วนะคะอ่ะไม้แรกนะคะ สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ บวกไปป๊อกแปดนะคะทุกคนค่ะเราเดิมพันไปหนึ่งร้อยหกสิบเบาๆก่อนนะคะ วันนี้เรามีทุนมาที่แปดร้อยหกสิบบาทนะคะ ทุกคนอ่ะไปกันต่อเลย มันก็จะมีกราฟให้เราดูด้วยนะคะว่า มันแทงถูกไม้ไหนแทงถูกนะคะ ทุกคนนะ เปอร์เซ็นต์ในการออกเท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะ แต่ว่าดูจากกราฟแล้วมันทายถูกไปสามรอบติดเลยนะคะ รอบนี้ รอบนี้ข้ามไปก่อนละกันนะคะ ทุกคนนะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าสูตรให้ไปแดงค่ะ มาดูซิ อ่ะดีแล้วค่ะ ทุกคนที่รอบนี้เราไม่ตามนะคะ ไม่งั้นเสีย อ่ะไปต่อเลย ดูจากกราฟแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เวลามันเสียก็จะมาทีละหนึ่งนะคะ ทุกคนนะนานๆทีมันจะไหลยาวดิ่งลงนะทุกคนนะ อ่ะรอบนี้มันทายผิด รอบต่อไปเราจะตามค่ะอ่ะ เดี๋ยวรอสูตรมาสักครู่สำหรับใครที่สนใจนะคะ ทุกคนนะอยากได้สูตรบาคาร่านะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยอ่ะไม้นี้นะคะสามร้อยบาทกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะมาลุ้นกันเลยค่ะทุกคน สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ ไม้นี้มาลุ้นกันจ้ะมา เปิดมาสี่แต้ม โอ้โหหกเข้าศูนย์ยังไง แต้มเดียว อ้าว banker บอร์ดค่ะ ของเราแต้มเดียวนะคะ ชนะไปนะคะ ไม้นี้บวกเต็มไปอีกสามร้อยนะคะ โอเคสวย ไปกันต่อเลย มารอบนี้สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ แต่ตาม ตามเขาไพ่หลักนะคะ ตอนนี้มามังกรแล้วก็น่าจะไหลอยู่ ไม้นี้ก็น่าจะรอดอยู่นะคะทุกคนนะถ้าไปน้ำเงิน เออ แต่ถ้ามันเริ่มเสียรัวๆแนะนำเปลี่ยนห้องนะคะ โอ้โห แต้มมาหน่อยเฮ้ยหกแต้มลุ้นต่อ สวย banker หนึ่งแต้มค่ะ player หกแต้มชนะค่ะทุกคนรอบนี้นะคะ บวกไปสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งพันหกร้อยแปด หก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบบาทนะคะ ทุกคนจากทุนเราแปดร้อยหกสิบนะคะ ไปต่อค่ะ รอสูตรมาสักครู่นะคะ สำหรับใครอยากได้สูตรนะคะ ทุกคนนะ สูตรนี้คือให้ฟรีสำหรับคนที่เป็นสมาชิกแล้วเท่านั้นนะคะ ทุกคนนะ อ่ะรอบนี้เอาเศษเดิมพันละกันนะคะหกร้อยสี่สิบบาทนะคะ สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ มาลุ้นกันเลย เปิดมาสีสวย เปิดมาหกแต้มค่ะ อ่ะลุ้นต่อใบสามโอ้โหเรียบร้อยค่ะ banker บอร์ดนะคะของเราหกแต้มชนะนะคะทุกคนนะออก player บวกไปหกร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคนตอนนี้ขึ้นมา สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทเลยค่ะโอเคไปกันต่อค่ะไม้นี้ อ่ะสูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ ไม้นี้เราก็ตามไปเลยนะคะสักประมาณสองร้อยแปดสิบแล้วกันนะคะเอาเศษเดิมพัน อ่ะเหลือไว้ สองพัน นะคะตอนนี้กำไรเราเกินหนึ่งเท่ากันไปแล้วนะคะทุกคนนะถือว่าสูตรมามาดีนะคะถือว่าแม่นใช้ได้อยู่นะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะสูตรไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแค่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะทุกคนนะไม่ต้องไปคาดหวังเยอะนะคะทุกคนนะอ่ะรอบนี้นะคะทุกคนออกหก ออกหกนะคะทุกคนนะได้หกแต้มนะคะ banker หนึ่งแต้มนะคะรอบนี้เราชนะนะคะทุกคนบวกไปเป็น สองพันห้าร้อย แล้วตอนนี้นะคะ ไปกันต่อเลย อ่ะ สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะ ใส่ไปห้าร้อยหกสิบ โอเคมาลุ้นกันเลยค่ะรอบนี้ ก่อนจะแทงตามดู roadmap ดีๆนะคะถ้า roadmap แสดงเท่ากันแสดงว่าสูตรมาแล้วนะคะ อ่ะของเราสามแต้มจั่วต่อค่ะใบสามโอ้โห โอ้โห player board นะคะทุกคนนะตัดไปแดงแล้วเรียบร้อย อืม เดี๋ยวขอดูกราฟสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะตัดไปแล้วนะคะ ดูกราฟก่อนนะคะ อ่ะกราฟตอนนี้ตัด เป็นแดงค่ะ ทายผิดหนึ่งไม้ รอบนี้ขอแทงสวนละกันนะคะสวนสูตรไปใส่ไปหนึ่งพัน สวนสูตรสักหนึ่งไม้ค่ะ สี่แต้ม เอ็ดเข้าห้าแต้มค่ะใบสอง ใบสามเออเรียบร้อยค่ะสวนสูตรเออได้อยู่นะทุกคนนะบวกเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งพัน นะคะเป็น สามพัน บาทแล้วนะคะตอนนี้นะคะกำไรอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะคะทุกคนนะจากทุนเราแปดร้อยหกสิบ บาทสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ